ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ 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 ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม อาร์ วี วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำโค้ดของผม แปด อี แปด แปด ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม เอ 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 อีกแล้วนะจ๊ะ โอเคก็ วันนี้เราก็มาจับ Zill นะครับแต่ว่า เราจะไม่ได้เล่น Zill สายปกติแน่นอนเออเพราะว่า วันนี้เราจะมาเล่น Zill สายขวานนะครับผมเออหรือเรเวนทานนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเล่นได้มันมีข้อดีหรือเปล่านะครับมันมีข้อเสียหรือเปล่านะเออส่วนตัวผมก็ขอพูดในคลิปนี้นะครับว่าไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันแบบณสถานการณ์นั้นๆในเกมนั้นๆมันเป็นยังไงนะครับเออแต่ว่าส่วนตัวผมจะเล่นเป็นสายขวานนะตอนนี้เราก็มาดูกันนะแต่ผมก็จะตั้งใจเล่นนะทุกคนถึงผมจะออกไอเทมแบบค่อนข้างโยนแต่ก็จะตั้งใจเล่นนะครับ ก็มาดูนะว่ามันจะตึงเกินต้านหรือเปล่าน้องๆเออเอาสิก็เดี๋ยว ไหนๆเราก็ขึ้นขวานแล้วเดี๋ยวว่าผมว่าผมออกอาโกนี่ดีกว่านะครับเน้นเผาไปเลยนะเออจะได้แบบเผาแบบ damage เป็น dot ๆไปนะ ใช่ไป โดใส่ มาเลย ได้หมดอะเวลสี่ก่อนนะทำไมอะกลัวที่ไหนอะเวลสี่ก่อนเฮ้ย ไม่รอด เฮ้ยฟิกติดเหรอฟิกโอ้ยไม่ได้โอเคสวยนะสายขวานกูทำพิษนะมาดิ ฟาเรนไม่กล้าเล่นนะครับผมเวลสี่นะ มาดิครับน้องเออเองไม่ช่ำจริงก็สู้พี่ไม่ได้นะบอกแค่นี้แหละ อันนะแอบปิดผมมามาดิ มาดิ ยิกยักฟาเรนอ่ะฟาเรนสี่แล้วเว้ย อันนะ อันแน่น้องเฮ้ยอะไรอะไร ยากหน่อยนะเฮ้ย โอ้โหโคตรเบาเลยนะครับสายขวาน ใจเย็นมาหลอด ใจเย็นเพื่อน ตีมังกรนะผมจะได้รีบไปฟาร์มนะครับ ไม่ต้องไปมัว เล่นแบบว่ายึกยักนะทุกคน จะฟาร์มก็ฟาร์มนะครับจะเล่นก็เล่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เกิดเอายิ่งเล่นสายขวานด้วยนะครับผมว่า damage มันน่าจะเบาอ่ะแต่มันก็อาจจะแลกกับความอึดอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนนะทุกคนไม่มีอะไรมากเลยนะ ใจเย็นๆครับ ในเวลาฮีโร่แล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวอาโกนี่แหละเราค่อยขึ้นที่หลังนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาแบบ เซต item ที่ทำให้เราแบบฟาร์มได้โดยไม่ต้องกลับบ้านมาก่อนนะ เราก็จะขึ้นอ่า ดูดเลือดมานะทุกคน เออ ค่อยๆเล่นไป ไม่รีบนี่ลาดนกลาดนก โคตรจะเวอร์ แต่ผมมองว่าสายขวานี่มันก็มันก็ดีนะ มันอึดนะครับ มันคุกวงในอ่ะ มันเหมือนสายที่เราต้องเข้าไปเล่นข้างในนะ ซึ่ง Zill ผมมองว่ามันก็เหมาะนะครับ เพราะว่าตัวมันแบบมันเข้าคุกวงในอยู่แล้วอะทุกคนเข้าใจปะเออ มันเน้นเผาเน้นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะ โอ้ยโดนเวทแบบว่า เฮ้ย สวย ตายหรือเปล่า โอ้โห โคตรเบาเฮีย เบาจริง นี่ไง เต็มสูบ โอเค เบาจัดเลยนะทุกคน โคตรเบานะ เดี๋ยวผมฟาร์มหาของก่อน ผมว่าต้องมีของสักสองชิ้นนะ ถึงจะเริ่มเล่นได้นะ สำหรับสายขวาน ก็ขอย้ำอีกทีนะทุกคนว่าไม่แนะนำให้เอาไปเล่นตามนะครับ เพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกนะ ข้อดีมันมีครับ แต่ข้อเสียมันก็มีแน่นอนนะ มาดิ คือถ้าเราจะเล่นเป็นตัวชนอ่ะ มันมีตัวอื่นที่เล่นได้อย่างทาร่าถูกไหมสกัดอะไรเงี้ยเออถ้าเราจะเล่นตัวชนอย่างนั้นมันก็เล่นได้นะ แต่อันนี้มันเป็น Zill มันต้องมี damage นะครับ มันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าเรามาเล่นสายขวานนะ แต่อันนี้ผมก็ มาแบบวิจัย เออ เรียกว่าวิจัยดีกว่า ใช่ปะ เฮ้ย ตายแตกหนึ่ง เคไหลไม่ได้นะ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาพลังแฝงเป็น Devil Awakening มานะทุกคน เล่นพลังแฝงโล่งนะ เพราะว่าเราเล่นขวานเนี่ย เราเล่นคุกวงในเราก็เลยแบบ เฮ้ย ได้ปะ ถอยเลย อันนี้ถอยนะ พลาดละ พลาดละ ถอยเลย มาลอด อย่า อย่าสวน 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 มึงสวนมึงตายนะ บอกแค่นี้แน่แน่แน่ผมมีโดดหนีนะ ผมเล่นได้อยู่แล้ว แต่มาลอดอ่ะ มันจะตายเอานะ ก็อย่างที่บอกนะครับ คือตอนนี้เราไม่ได้เอาพลังแฝง Devil Awakening มานะ เราใช้พลังแฝงเป็นพลังแฝงโล่นะครับ เราเน้นเอาเวทแวมไพร์นะครับ เอาโล่เด้งขึ้นมาสวนเวลาเรา อยู่ในวงไฟนะ มันจะได้แบบดูดเลือดด้วย มีโล่ความอึดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เออ เราจะได้เล่นง่ายๆนะ มันจะได้ combo กัน แต่ผมมองว่าถ้าตอนนี้ผมออก Frost Guard ด้วยก็อึดจัดเลยบอกเลย อึดจัดอึดจริงอะครับ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย บาฟ้ากู โอ้ย โอเคครับ บาฟ้ากูน้อง ตัวนี้พี่ไม่ให้นะ เสียไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะขึ้นอาโกนี่นะ ชิ้นต่อไป เราจะได้แบบมี damage นะครับ แต่ตอนนี้ถามว่ามี damage ไหม มันก็มีครับ แต่มันอาจจะช้ากว่า damage สายธรรมดานิดนึง เออ แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะคือไหวแน่นอน ตอนนี้เจอลงเจอลิงก็ไม่เคยหวั่นนะครับ แต่ถ้าเจอลุมก็ไม่รอดนะ <laughs> บอกไว้ก่อนน้อง โอเค ฟาเรนห้าวเกินไปละเอ้ย ก็มาดีกว่าฟาเรนก่อนเลย เอาหรือเปล่า เฮ้ย โดนยกอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ถือว่าอึดนะ ดูดิ เลือดผมแทบไม่ลดอ่ะ ไม่ลดก็บ้าแล้วนะครับ หายไปครึ่งหลอดนะ มันลุมไงทุกคน เฮ้ย ใจเย็นมูราด เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะทุกคนผมขออาโกนี่อ่ะได้อาโกนี่ผมว่าน่าจะได้เฉิดอยู่ มาดูกันนะว่ามันจะได้เฉิดหรือเปล่าแค่นั้นเอง เล่นสายเผาไปเลยนะตอนนี้อย่างที่บอกนะครับ เน้นเผาเป็น dot ๆไปนะเพราะเราต้องฮุกวงในครับผม สมัยค่าคลิปเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์ม timing เราไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ อันนี้เกิดการโหวตการโหวตยอมแพ้เกิดขึ้นนะมึงทำอะไร เอ๊ะ โอ้ย แม่ สวยเฮ้ยปาไม่โดนเอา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 เฮียเน็ตไหล เกือบละเกือบละเมื่อกี้เน็ตไหล โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อนนะทุกคน ไม่มีคนรับเลนกลางเลย โอเค buff ผมน่าจะโดนเวทไปแล้วนะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องไปเอา buff หรอกผมว่า ใกล้ได้อาโกนี่แล้วนะทุกคนเลย เราจะได้อาโกนี่แล้ว ทุกคนได้เฉิดฉายหรือเปล่าเฮ้ยเวทโดนเวท buff จริงด้วยนะเดี๋ยวไปเคลียร์บนให้เพื่อนก่อนนะครับมูลาดเขากลับบ้านเติมเลือดนะ เราไปรับเลนบน นี่ครับรวยรวยรวยบอกเลยเอาเอาตรวจไม่ติด เน็ตไหลๆไม่รู้วันนี้ โอเคโหผมรวยอยู่นะตังผมเจ็ดพันกว่า ถือว่าเฉิดแต่ตอนนี้ทีมผมมีคนแจกไว้น้องโอ้โหเจ็ดต่อสิบสี่ครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่โอเค เดี๋ยวออกเจาะเกาะมาก่อนแล้วกัน มาดิครับ เอาเอาหรือเปล่า เฮ้ย อุ้ยแรงอยู่นะ มาดิ ก็แรงอยู่นะอุ้ย อุ้ยถือว่าถึกแล้วก็แรงอยู่นะครับทุกคนหนอมีบัฟมังกร เอา ไปไหนเราไม่กลับบ้านกลับช่องไงน้อง หายไป โอ้โหตอนนี้เล่นแบบเอ้ย ตีกูไม่เข้าอ๋อ มึงตีกูไม่เข้าแล้วสิท่าไอ้น้องไอ้ลิงจักจัก ตีพี่ไม่เข้านะครับ ก็บอกแล้วสายนี้มันอึดเกินน้อง ถ้าผมออกอ่าไอ้ฟอสยาดอีกอันหนึ่งผมบอกเลยว่าแม่งแบบนัวนัวไฟนานจัดแน่นะแต่ทีมน่าจะตามเราไม่ทันหรือเปล่า จังหวะนี้ ได้เล่นกันอีกแล้วนะครับทีมเรา สวยนะสวยนะ สวยมาดิ อุ้ย เฮ้ยเหลี่ยมดีเหลี่ยมดี มี stack สองอัน แล้วยังไงล่ะเฮียให้สอง เป็นไงสายขวานเฮ้ยมันก็มันก็เล่นได้อยู่นะเออแต่แบบต้องหวังพึ่งตัว carry อ่ะแค่นั้นนะตัว damage หลักอ่ะนะครับ เฮ้ยตายแล้วเทวอ่ะเฮ้ยโอ้โห เล่นเกินไปแล้วน้อง มึงเล่นเกินไปแล้วนี่ไงตายซะเฮียอยากตายแทนเทวก็ตายซะ อยากตายก็ได้ตายนะครับผมเออเอาสิโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเติมเลือดเติมอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวจะตายเอาเฮ้ยผมโดนแบบลิงตีคีทุกดอกนะแต่แม่งตีผมไม่เข้าอ่ะทุกคนคือสายนี้มันเล่นได้นะเว้ย มาเลย เอาหรือเปล่าโอ้โห ไม่ได้เฮียเทล ซอยใคร ซอยซอยใครอ้าว flicker โยกเหรอกูตายดิอย่างนี้ ไม่เป็นไรโอ้โหถ้าผมไม่โดนลิเลีย stun นะบอกเลยนะว่าผมได้ไหลต่อเผื่อได้ลิงอีกตัวนะ ดันโดนโอ้ยตังผมหมื่นกว่านะรวยจัดเลยทีมผมเจ็ดพันอยู่นะ ยังไง เนี่ยแต่คือสายนี้มันก็ดีอะ แต่ข้อเสียมันคือแบบ damage มาจะขาดนะครับผมผมถ้าผมแนะนำให้เล่นนะคือจริงๆมันเล่นได้เว้ยผมมองว่าเล่นได้แต่ว่าเราต้องมี damage ที่แน่นอนนะครับแนะนำกดกับเพื่อนอะไรเงี้ยได้นะเออแบบเพื่อนเล่น carry เอ้ย ที่จังหวะนี้ได้นัวเดี๋ยวค่อยบ่นนะครับผม เออปลาเอ้ยปลาปลา stack เก็บไปก่อน จังหวะนี้กูไหล มาเด เอ้างง เอ้างงเลือดกูไม่ลดเลือดกูไม่ลดงงดิ ไอพวกนี้งงเก็บไปสามแต่เลือดยังไม่ลดนะครับผมโอ้โห เอาจัดอะครับผมสายนี้เอ้ยเล่นได้เล่นได้เอาจริงๆเล่นได้เลยอันนี้พูดแบบ เล่นได้แต่ว่า ถ้าถ้ายังไม่เคยลองเล่นผมแนะนำให้ไปเล่นธรรมดาก่อนนะเออแล้วก็อาจจะไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นตามแบบจ๋าๆหรอกครับแต่ถ้ามีทีมก็เล่นได้นะถือว่าดี มาเลยกูโดดใส่ กูที่ไหนอะกูโดดใส่อีกเอาดิกูอึดจัดโอ้โหดูป้อมยิงผม เฮ้ยกูต้องแข่งละกูต้องแข่งละไอ้เหี้ยจังหวะนี้กูต้องแข่งละ เดี๋ยวกูจะตายเอานะ โอ้โหเกือบแตกเหมือนกันกูห้าวเกินโอเคไอ้ damage มันก็มีนะครับทุกคน damage มันมีนะ คือเข้าวงไฟมันก็ได้เผาด้วยเห็นไหมดูดิ damage เป็น dot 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 เลยคือแบบถือว่าถือว่าดีอะแต่ต้นเกมจะเล่นลำบากนิดนึง จังหวะนี้ มาดิครับลิงเฮ้ยอู้ โชคร้ายบอกกู ไม่มีรองเท้าต้านซีซีนะ โอเคเดี๋ยวออกฟอสการ์ดเลยแล้วกันนะ คือเมื่อกี้ไม่มีรองเท้าต้านซีซีนะถ้าผมมีรองเท้าต้านซีซีอาจจะได้ลิงหรือกูอ้างไปเรื่อยโอเคสลิมกูแตกสวยแลกมา เออโอเคถอยเลย จังหวะนี้ถอยนะ โอเค ตังเรามาหมื่นสามนะผมเทลหมื่นหนึ่งนะฝั่งนู้น นี่ทุกคนคือแบบ เฮียมันเอามังกรอะ โอ้โหทีมผมไม่มา ทีมเราตายไปด้วยแหละ โอเคไม่เป็นไรนะ ยังไงเดียน้องเฮ้ยชิปหายแล้วนะครับอันนี้กูแตกกูโยน อันนี้กูโยนเพื่อนขอโทษกูขอโทษโอเคกูแตก โอ้โหเมื่อกี้กาจะโดดสวนเก็บ stack แล้วโดดหนี จัดไป อ่ะทุกคนดูนะเนี่ยดูดูเห็น damage สีม่วงไหม ตุบตับตุบตับตุบตับมันคือแบบมันเผาอ่ะมันเผาแล้วมันแบบว่ามีอากนงอากนี่เห็นป่ะดูดิ คือมันเผาแบบรัวจัดมากๆอ่ะทุกคน ผมก็ถามว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้อย่างที่ผมบอกแหละแต่ว่าถ้าเล่นกับทีมผมจะแนะนำมากกว่านะ สลิมโดนละ มึงจะเอาใครไว้น้อง แตก shutdown ไปหนึ่งที สวยสวยเฮ้ยดันได้นะเอ็นได้เลยนะเนี่ย อ้าวเทลไม่มี flicker นะครับตายเกิดหมดแล้วตาย แล้วพี่มาแล้วแล้วพี่มาแล้วไงมาหล่อยซากโอเค สวยโดน โอ้ยมันมีเคียว โอเคครับมันน่าจะรอดนะ ชัดไปก็เอ้ยสายนี้ผมผมแนะนำเล่นได้นะทุกคนแต่ว่า เพื่อนๆอาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของการฟาร์มหาของหาอะไรนิดนึงเพราะว่ามันไม่เหมือนสายเวททั่วไปนะคือมันจะใช้ item ไม่เท่ากันนะครับทุกคน จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง โอเคแตกไปสวยจบเกมนะก็เล่นได้แนะนำเล่นได้แต่ต้องเล่นกับเพื่อนนะครับแต่ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนก็ไปฝึกเล่นก่อนนะว่ามันต้องเล่นหา item ประมาณไหนเพราะว่าสายนี้มันใช้ item ค่อนข้างเยอะกว่าสายเวททั่วไปนะเพราะว่ามันมันจะเบาแต่ว่ามันจะอึดนะครับเออก็ลองหา item มาสับเปลี่ยนกันดูนะเออ